สวัสดีค่ะ ว่างแล้วไปเที่ยวกันค่ะ ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันค่ะ อยู่ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใช้ถนนหมายเลข 12 เพชรบูรณ์หล่มสัก ผ่านปตท.แคมป์สน ผ่านแยกแคมป์สน แล้วก็ตามป้ายเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เส้นทางคดเคี้ยวไปตามเนินเขา ขับไม่ยากค่ะ ขึ้นเนินไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นวิวภูเขากว้างๆ หมายตาจุดชมวิวซ้ายมือไว้ค่ะ ขาลงเจอกัน เริ่มเห็นแล้วค่ะ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ซ้ายมือมีที่จอดรถและร้านค้าค่ะ แต่ขอขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนก่อนนะคะ มีการก่อสร้างงานศิลปะที่สวยงามเพิ่มขึ้น สื่อถึงศรัทธาและความเชื่อทางศาสนาของผู้คน เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ลานหน้าวิหารกว้างมาก มีกิจกรรมคงจุคนได้เยอะ สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลย สวยงามทั้งวิวและสถาปัตยกรรมค่ะ ภายในวิหารพระพุทธรูปงดงามมากค่ะ พระพุทธไสยาสน์พร้อมเครื่องบูชา ตอนนี้เวลาเย็นมากแล้ว ผู้คนก็ยังคงมาเรื่อยๆ
Thank you very much.
ไปชมวิหารใหม่ที่กำลังก่อสร้างกันค่ะ เป็นงานศิลปะที่สวยงามมาก เหมือนใช้เปลือกหอยมาประดับตกแต่งค่ะ เป็นรูปจำลองเจดีย์ชเวดากองที่กำลังจะก่อสร้างค่ะ มาชมข้างในวิหารกันค่ะ สวยงามมาก ต้องกลับแล้วค่ะ จะค่ำแล้ว ยังไม่มีที่นอนเลย แวะจุดชมวิวหน่อยค่ะ เวลาได้พอดีเลย อาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน สาดแสงผ่านทิวเขา แสงกระทบกับดอกหญ้า เห็นเป็นสีส้มอ่อนโยน อยากอยู่ตรงนี้นานๆจัง แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยหยุดอยู่กับที่
สวัสดีครับ เชิญครับ ลงมายืดเส้นยืดสายก่อนก็ได้นะครับ ค่าบริการครับผม ขอบพระคุณครับ
ในที่สุดก็หาที่พักที่พอใจจนได้ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ ชื่อภูรดาเขาค้อรีสอร์ท ไม่ไกลจากวัด ก็ถูกใจทั้งคณะค่ะ เจ้าของยินดีให้บริการ ให้เลือกห้องได้ตามความพอใจค่ะ ได้ห้องแล้วไปทานข้าวกันค่ะ มื้อเย็นวันนี้ค่ำไปนิดนึงค่ะ ทานกันที่ร้านครัวเขาค้อค่ะ ก็ได้ออกมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเขาค้อค่ะ
เดี๋ยวไม่เกี่ยว แต่บริเวณนี้ป่าใหญ่
แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกัน
ว่าบอก ป่าเกี้ยวรู้ไหม
นู่นมันลูกบ้านอยู่บนนั้น
บอก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปเลยไปเลย
มันก็กลัวก็คอยเดี๋ยว
โอเค ดู นู่นนี่รถจอดไล่คันอยู่
ก็บอกเลยว่าใจแค่
วันนี้ต้องกลับกันแล้วค่ะ
มันมาใกล้กล้อง ถึงมันว่าตอนนี้มุ่งมาลมจันทร์
แต่ก่อนกลับขอแวะชมสวนดอกไม้สวยๆเปิดใหม่
มีลุย คนได้ ถึงได้พวกมันเราไปอยู่ไปตัดยางก็มั่งยังก็ยัง
อยู่ติดถนนสาย 2196 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชื่อสวน เขาค้อ Flower Terrace สวยนะคะ วิวดีมาก อากาศก็ดี ดอกผักเสี้ยนฝรั่ง ไหวเอ็นตามแรงลม สวยมากค่ะ ที่นี่มีห้องพักด้วยนะคะ ข้างบนมีสกายวอล์กชมวิว มีร้านคาเฟ่ มีอาหารด้วยค่ะ วันนี้จบทริปด้วยวิวดอกไม้สวยๆนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ